ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
รายนามข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกษียณอายุราชการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง
ปากกาหัวใจ
หนึ่ง
เขียนชื่อครูไว้
นายวิสุทธิ์ชูมังผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง
สูงค่าผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มี
สอง นางโซเฟียคลานุรักษ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ
คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้
สาม นางพัชริยาปรีดังกูล นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่
สี่ นางวณิษฐาอกนิษฐ์ นักวิชาการการเงินและบัญชี ชำนาญการพิเศษ
หรือมั่งมี จับชกเขียนคุณความดี จับมือชี้
ห้า นางจันทรัตน์ พรหมรูปสวย นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ
แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี
หก นางสาวมาลินีพิทักษ์สวภาพ นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการ
ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่าง
เจ็ด นายบุญส่งแววทองคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา
ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา
แปด นางรัตติยาพรุเพชรแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิมุต
เป็น
บุญชอบสาครินทร์
สู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืน
เก้า นายแวการินแซะเดง
ยังสังคม
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเจาะบือแม
เชิดชูครูในดวงใจ
สิบ นายฮัสบุเลาะสาแม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปุโรง สิบเอ็ด นางสาวมลดี มหัสนียานนท์ ครูโรงเรียนอนุบาลยะลา สิบสอง นางทวีลาภพรหมทอง ครูโรงเรียนอนุบาลยะลา
บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้
สิบสาม นางมลิวรรณเพชรศรีชาติ ครูโรงเรียนอนุบาลยะลา
มายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชู
สิบสี่ นางนวลจันทร์แม่นอุดม ครูโรงเรียนอนุบาลยะลา สิบห้า นางจันฉายขุนทอง ครูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ สิบหก นางสาวรอพิอะนือเร็ง ครูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ สิบเจ็ด นายจารึกทองโรย ครูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์
รมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
สิบแปด นางชวนีสุวรรณมณี ครูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์
กุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
สิบเก้า นางนุจรินทร์ดวงจินดา ครูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์
ท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น
ยี่สิบ นางสุพรอินทสุวรรณ ครูโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์
สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำ
ยี่สิบเอ็ด นางปิ่นฤทัยเดชดี ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสี่ บ้านบางโงยบาแด
แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่า
ยี่สิบสอง นางอามานีหะยีวางเงาะ ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบสี่ บ้านบางโงยบาแด
มีใครไหนบ้าง
ยี่สิบสาม นางจรีจันทศรีราช ครูโรงเรียนบ้านพะร่อน
แต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพ
ยี่สิบสี่ นางพินินาถอุดมเพชร ครูโรงเรียนบ้านพะร่อน
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู
ยี่สิบห้า นางคณิษฐาแววสง่า ครูโรงเรียนบ้านตาโละ
พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร
ยี่สิบหก นางฮาลิเมาะสุหลง ครูโรงเรียนบ้านนิบงพัฒนา
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร
ยี่สิบเจ็ด นางพรจรัสแก้วประมูล ครูโรงเรียนบ้านบุดี
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน
ยี่สิบแปด นางเรนูนิยาแม ครูโรงเรียนบ้านเบอร์เซ็ง
กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู
ยี่สิบเก้า นายกฤษดาเจนิ ครูโรงเรียนบ้านจืนแร
ชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิ
สามสิบ นางอรพิน ปอปาน ครูโรงเรียนบ้านตาสา สามสิบเอ็ด นางฮาลิปะบุงารำไพ ครูโรงเรียนบ้านท่าสาบ สามสิบสอง นางรัตนาสุวรรณวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านตลาดลำใหม่
ราจาริยาหุนติ
สามสิบสาม นายสมัครทองโรย ครูโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่
นบสิบนิ้ว
สามสิบสี่ นายอับดุลรอซะมูนะ ครูโรงเรียนสลากกินแบ่งสงเคราะห์ หนึ่งร้อยสามสิบสี่
เจิมหัวใจให้หันสู่
สามสิบห้า นายพันศักดิ์คงคืน ครูโรงเรียนบ้านตาเซะ
ดัน แห่งปัญญาวิชาดี
สามสิบหก นางวัฒนีศรีมาศ ครูโรงเรียนวัดลำใหม่
สว่างในหัวใจนิรันดร์ ดังดวง
สามสิบเจ็ด นางยูวาริเยาะกือซา ครูโรงเรียนบ้านโต๊ะปะเกะ
ปาเจ รา จาริยา
สามสิบแปด นางซัมซิยะกะดะแซ ครูโรงเรียนบ้านสโต
นุตรา นุสาสกา
สามสิบเก้า นางสุรีทับทิมศรี ครูโรงเรียนบ้านกือเมง สี่สิบ นางสุนิตาระแม ครูโรงเรียนบ้านละแอ
ปาเจราจาริยาหนติ
สี่สิบเอ็ด นายอับดุลฮาเลง ซาฟรุ ครูโรงเรียนบ้านพลุ
นุสาสการานบสิบนิ้ว
สี่สิบสอง นางสมจิตวันแก้ว ครูโรงเรียนบ้านโต๊ะพราน
เจียนไว้คู่บา เจิมใจฝันให้หันกลา ครูบา
สี่สิบสาม นายสมศักดิ์พงกระพันธ์ ครูโรงเรียนบ้านรามัน
ปัญญาบารมี ที่นำทางให้ก้าวไป
สี่สิบสี่ นางสาวเจษณะมาโซ ครูโรงเรียนบ้านกาลอ
ห่วงข้า น้อย ปาเจรา
สี่สิบห้า นางฟาวซียะ อับดุลฮานุง ครูโรงเรียนบ้านวังพญา
คุณูการา นุสา
สี่สิบหก นายอับดุลรอซะ สาเระ ครูโรงเรียนบ้านกือแล สี่สิบเจ็ด นางนวรัตน์ ศรีทวัฒน์ ณ อยุธยา ครูโรงเรียนบ้านฉลง
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย
สี่สิบแปด นายสมะแอมูเนาะ
คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่
ครูโรงเรียนบ้านกรงปีนัง
โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไป
สี่สิบเก้า นางอุมาพรศรีพลอย ครูโรงเรียนศรีฟาริดาบารุวิทยา
ลำพองในเกียรติของตนเสมอมา
ห้าสิบ
ที่ทำงานช่างสุด
นายพริต อวิโรธนกุล
กันดารในป่าดง
ช่างปูนระดับชสี่ โรงเรียนบ้านยะลา
ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา
ห้าสิบเอ็ด นายจิราพรสวัสดี
บ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตาครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่า
ช่างปูนระดับชสี่โรงเรียนบ้านตาเซะ ห้าสิบสอง นายชำนาญสิริสุวรรณ ช่างปูนระดับชสาม โรงเรียนบ้านตลาดลำใหม่
เรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นสิทธิ์รออยู่
ห้าสิบสาม นายสมาน ดีมาดี
มา
ช่างไฟฟ้าระดับชสาม โรงเรียนบ้านกาลูปัง
ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อน
ห้าสิบสี่ นายดาเลงลาเตะ ช่างไฟฟ้าระดับชสาม
ให้หวยอ่อน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง
รา ชื่อของครูฟังดู
ห้าสิบห้า
ก็รู้ชวน
นายวิเชษฐ์บายอ
ใจ
พนักงานขับรถยนต์ระดับสสอง
งานที่
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง
ให้วัฒนา
ห้าสิบหก
ฐานะของครู
นางอารีบราเฮง พนักงานราชการโรงเรียนบ้านบุเกะจือคา
ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี
ห้าสิบเจ็ด นางสาวดวงพรบุญสนอง พนักงานราชการโรงเรียนบ้านบือยอง
อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทย
ห้าสิบแปด นายวิเชียรนิราพาส พนักงานราชการโรงเรียนบ้านไม้แก่น
ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสีครูก็ภูมิใจ
ห้าสิบเก้า นายอิบรอฮิมตือระ พนักงานราชการโรงเรียนบ้านยะลา หกสิบ นายอาแซบาโล พนักงานราชการโรงเรียนบ้านปอยะ หกสิบเอ็ด นายนเรศหามิ พนักงานราชการโรงเรียนบ้านกือเมง ขอแสดงมุทิตาจิตแด่ข้าราชการเกษียณอายุทุกท่าน
ปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้